สวัสดีครับ
เริ่ม
สวัสดี FC สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ดินปลูกหนุ่มนอนนาที่ไปจัดส่งไปยโสนะครับ ก็เดี๋ยวสิมา สอนวิธีการนะครับ ในการนับของขึ้นรถนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดผู้เดียวนะครับถ้าเขามีหลายคนอาจสินับขึ้นเลยก็ได้ แต่ที่นี่ว่า เฮ็ดผู้เดียวจังไดจังสิบ่หลงสินะครับ ผมก็สินับนะครับ เรียงไว้ ผมจะขึ้น ข้างละ50ถุงนะครับ นี่ครับถ้าขึ้นผู้เดียว เป็นพันถุงนะครับ ที่จะได้สิบ่หลงนะครับพี่น้องเอาขึ้นจังที่นะครับ นับไปเรื่อยๆเช็คจำนวนถุงไปเรื่อยครับ ถ้าหลายคนเขาก็ นับขึ้นได้ก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิคไขมันเนาะ อันนี้ว่า ก็ในกรณีที่ว่าเทคนิคจะของ นะครับ เบิ้งครับผมสิเฮ็ดไว้ 5แถวนะครับ สูง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 5ก็25นะครับตัวนี้เต็มแล้ว เขาก็มาขึ้นในแถวหลัง นี่นะครับ 3
3
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น5แถวแถวละ5สูงนะครับ ก็จะเป็น25 2อันบวกกันก็จะเป็น50นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เอาไปจับขึ้นรถเลยพี่น้องครับเลี่ยงไปเลยนะครับ ครับนี่ครับเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็นับขึ้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จนว่าครบ ตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับ นะครับลูกค้าสั่งก็แล้วก็นับขึ้นไปเท่านั้นนะครับ นับแบบนี้ไปเรื่อยจนครบนะครับบ่มีหลงครับผมขอบคุณครับ